เฮ้ย เจด
เอานี่มันเสี่ยตี้นี่หว่า มามามา กินเตี๋ยวไหม เดี๋ยวทำพิเศษให้เลยชามนึง
เอาดิ เอาดิ ขอผักชีเยอะนะเว้ย
ผมกับเจษเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนยังเด็ก เราสองคนชอบเตะบอลด้วยกัน
ท่าดีใจมึงแม่งโคตรกวนตีนเลยว่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
สองอย่าง 10 บาทลูก
งั้นผมเอาอันเดียวครับ
อ่ะ หนม
ขอบใจนะ
ตี้เพื่อนของเราจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนอื่น มีเพื่อนคนไหนอยากพูดอะไรกับเพื่อนไหมลูก
โชคดีนะเพื่อน ว่างๆ กลับมาเล่นบอลกับเราใหม่
ท่าดีใจมึงยังกวนตีนเหมือนเดิมเลยว่ะ
มันแน่อยู่แล้ว ต่อให้โตขึ้นมากแค่ไหน ความเป็นเพื่อนของเราก็ยังเหมือนเดิม กลับมาเจอกันรอบนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องสนุกแล้วสิครับ
วิวแม่งสวยว่ะ
เออว่ะ สวยจริง
ตามไม่ทันดิวะ
รอด้วยดิ
ตามมา ตามมา
ทะเลก็สวย น้ำก็น่าเล่นว่ะ
ไปเล่นน้ำกันดีกว่า
ไปดิ ไปดิ
ลุยเลยเพื่อน
ไป วู้
เฮ้ยตี้ จมจริงไหมเนี่ย ตี้ อย่าเป็นไรนะเว้ย กูกำลังมาช่วยแล้ว เกือบตายไม่ได้ตี้
ขอบใจนะเว้ย
โตป่านนี้แล้วมึงยังว่ายน้ำไม่เป็นอีกเหรอวะ
เออดิ
เออว่างๆเดี๋ยวกูสอนเตะบอลกันเพื่อน
ต้องงี้ดิวะ
จัดดิวะเพื่อน มึงนี่ภาระกูจริงๆเลย
ก็มึงเพื่อนกูไง ช่างครับ
ทั้งหมด200
ผมมีแค่ร้อยเดียวครับ
โอเค
วันนี้ซวยจริงแต่กูก็รู้สึกดีที่มีมึงคอยช่วย
ผมจ่ายแทนเพื่อนแล้วนะครับ ไม่ต้องบอกเขานะครับช่าง
หยุดก่อน อีก100อ่ะ ไม่ต้องจ่ายแล้วนะ
ครับขอบคุณครับเฮ้ยช่างใจดีว่ะ
เออใจดีว่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วครับ
เจษโคตรดีแล้วก็รู้ใจผมมากที่สุดแล้วครับ
นี่ผักชี ชอบกินไม่ใช่เหรอ
และกว่าผมจะประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของตลาดสดได้ ก็เริ่มต้นมาจากผักชีต้นนี้แหละครับ
แม่ครับผักชีผมโตแล้วครับ
เก่งมากลูก
เป็นไงอร่อยเหมือนเดิมไหม
อร่อยเหมือนเดิมเลยว่ะ
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่คืนกี่วัน เพื่อนไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่เป็นทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต
สาม สอง หนึ่ง action ไปเลย ไปเลย โอเค ดีมาก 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 โอเค Action เอา Action. สาม สอง หนึ่ง action ไอ้เต้